วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับการเลือกสีให้ตรงกับอารมณ์ที่ต้องการสื่อ เพราะสีเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่ตกแต่งพื้นที่ของเราให้สวยงาม เรามีไอเดียสำหรับการตกแต่งบ้านด้วยกระจกเพื่อเพิ่มมิติในการตกแต่งห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก ซึ่งในปัจจุบันกระจกเงาสามารถดีไซน์สีได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อให้แมทกับโทนสีของเฟอร์นิเจอร์หรือห้องของคุณได้ เพื่อเพิ่มอิสระในการออกแบบได้อย่างไม่รู้จบ โดยคุณสามารถนำสีของกระจกมาผสมผสานให้เข้ากับสไตล์ที่คุณต้องการ ให้มีความแปลกใหม่ที่สวยงาม พร้อมทั้งยังสร้างเอกลักษณ์ที่น่าจดจำให้กับงานดีไซน์ในยุคปัจจุบันได้ค่ะ สำหรับความหมายของแต่ละสีนั้น สามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ของผู้ใช้งานได้ เช่นสีแดง จะทำให้รู้สึกตื่นเต้น ช่วยกระตุ้นความฮึกเหิม ความกระตือรือร้น ปลุกความกล้า และเสริมความมั่นใจ ถ้าหากนำสีนี้มาใช้กับห้องทำงานในออฟฟิศ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้เป็นอย่างดี หรือจะเป็นสีส้ม สีเหลือง ก็เหมาะสำหรับร้านอาหาร เพราะสีเหล่านี้สามารถกระตุ้นให้ลูกค้ารู้สึกอยากอาหารได้ สำหรับการตกแต่งที่มีคอนเซปต์ที่เข้าถึงง่ายเป็นกันเอง และทั้ง3สีถือเป็นสีที่ส่งอิทธิพลต่อการกระตุ้นให้คนอยากอาหารมากที่สุด โดยแต่ละสีก็จะสื่ออารมณ์ความรู้สึกแตกต่างกันออกไปอีก เช่นสีแดง สะท้อนให้เห็นถึงความหรูหรา เหมาะสำหรับการรับประทานอาหารมื้อค่ำเป็นต้นค่ะ สำหรับคนที่ต้องการความสงบผ่อนคลาย มาในสีโทนเย็นกันบ้างค่ะ ได้แก่สีเขียว น้ำเงิน ฟ้า และสีม่วง โทนสีนี้เหมาะกับการตกแต่งห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือมุมพักผ่อนต่างๆ ที่สามารถช่วยให้ผ่อนคลาย มองแล้วสบายตา ทำให้มีสมาธิ จิตใจภายในสงบ หรือจะตกแต่งในห้องเรียนหรือห้องทำงาน ก็ทำให้คลายความตึงเครียดได้ และยังทำให้ห้องดูหรูหราขึ้นอีกด้วย สามารถ mix and match กับเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งต่างๆได้ง่ายเลยทีเดียว การเริ่มต้นที่จะตกแต่งพื้นที่ของคุณนั้นไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เพียงแค่เราสนุกกับการสร้างสรรค์ความคิดประกอบกับทฤษฎีการตกแต่งสีเล็กๆน้อยๆ เท่านี้คุณก็สามารถเนรมิตห้องสวยๆด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย ตามสไตล์ที่ต้องการ ในยุคปัจจุบัน ผู้คนเริ่มถวิลหาการเปิดประสบการณ์ใหม่มากขึ้น ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ในการทำงานที่ต้องการความผ่อนคลาย หรือกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความสงบเพื่อสมาธิในการนั่งคิดงานด้วยเช่นกัน